ก่อนหน้านั้นน่ะนุชไม่เคยเล่นเกมกาชาเลย ไม่ว่าเกมนั้นจะดังจะดีแค่ไหน โอ้โห เพื่อนๆเล่นกันหมดเลย กลัวเสียเงิน เกมกาชาจริงๆแล้วมักจะเป็นเกม free to play ค่ะ แต่ก็ได้ยินมาว่าทำให้หลายคนค่ะสามารถเสียเงินหลักหมื่นหลักแสนกันได้ง่ายๆ แล้วเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ เกมกาชาจะต่างกับ in game purchase ทั่วไปตรงที่ in game purchase เนี่ยเราจะซื้อแล้วเราก็ได้ของที่เราซื้อมาเลย แต่เกมกาชาก็คือตามชื่อค่ะ เราจ่ายเงินเพื่อซื้อสิทธิ์ในการ roll แต่มันต่างจากการพนันตรงที่มันมีการันตี rate ค่ะ คือยังไงคุณก็ไม่ซวยตลอดว่างั้นเถอะ และอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ เกมกาชามักจะเป็นเกม free to play ก็คือไม่จ่ายเงินก็เล่นได้ เราสามารถที่จะฟาร์ม currency เพื่อมากาชาได้เหมือนกัน แต่ว่ามันถูก limit ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น limit ต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือน คือเล่นให้ตายเล่นทั้งวันอ่ะ มันก็ได้สูงสุดเท่านี้ และถ้าคุณโชคไม่ดีสักเท่าไหร่ หมดช่วงเวลาแล้ว คุณก็ยัง roll ไม่ได้ตัวละครหรือไอเทมที่คุณต้องการ หลายคนก็เลยเลือกที่จะจ่ายเงินค่ะ เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการ roll ที่เพิ่มขึ้น เมื่อปลายปีที่แล้วค่ะในที่สุดนุชก็เปิดใจลองเล่นเกมกาชาดู สาเหตุก็เพราะทนความน่ารักของตัวละครบังบูไม่ไหว ในช่วงเดือนแรกอะสำหรับนุชต้องขอบอกว่ามันสนุกมาก เล่นอยู่จนถึงประมาณ สองถึงสาม เดือนมั้งคะ คือจริงๆอะเดือนแรกก็พอละเบื่อละ แต่ตอนนั้นเล่นอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือน สาเหตุก็เพราะว่า อยากเอาชนะใจแมวดำในเกมค่ะ พอได้ลองเปิดใจเล่นแล้วนะคะ ก็สรุปได้ว่าเกมกาชาไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นเกมของนุช คิดว่าคลิปนี้จะมาเล่าความเกลือมาเล่าความจุ้งใช่ไหม สิ่งที่ทำให้นุชเลิกเล่นนะคะ อันแรกก็คือคอนเทนต์มัน limit ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายวันรายเดือนรายสัปดาห์ คือไม่ว่าเราว่างเราอยากจะเล่นมากแค่ไหน มันก็ได้แค่เนี้ย มันไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วอ่ะ มันต้องรอ patch ใหม่ อีเวนต์ใหม่ ตู้ใหม่ คอนเทนต์เกมมันก็กระดึบกระดึบกระดึบไปทีละนิดทีละหน่อย แล้วภารกิจที่มันทำ daily weekly monthly อะไรอย่างเงี้ยมันซ้ำซากอะหลังจากที่พูดคุยสอบถามนะคะ เพื่อนๆที่เล่นเกมกาชาเป็นประจำ คือจะบอกว่าเพื่อนนุชเล่นเกมกาชาเยอะมากอะคือนุชเป็นเหมือนแกะดำอะคือส่วนมากแล้วเขาจะเล่นกันหลายเกมค่ะ คือทำ daily เกมนี้เสร็จก็จะไปอีกเกมนึงอะไรแบบนี้ มันต่างจากสไตล์การเล่นของนุช คือเวลาที่นุชเล่นเกมอะนุชจะเล่นแค่เกมเดียว คือจะเล่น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 จนจบคอนเทนต์เล่นจนเบื่อ แล้วก็หยุด แล้วก็เปลี่ยนเกมแล้วทีเนี้ยพอ Zenless Zone Zero อ่ะ มันไม่เหลือคอนเทนต์อะไรให้นุชเล่นแล้วนะคะ นุชก็ไปเล่นเกมอื่น แล้วก็ไปเลย สาเหตุที่สองนะคะ ที่นุชมองว่าเกมกาชาไม่เหมาะกับนุชนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกัน เป็นเรื่องของ personality ของเราเอง คือเวลาเราเล่นเกมเนี่ย เขามีไอเทม มีตัวละครมาล่อลวงเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถความน่ารักอะไรก็แล้วแต่ ใครๆก็อยากได้ แล้วพอโลไม่ได้สักทีก็หงุดหงิดอยากเสียเงินคือแบบฉันจะเอาอะแต่ตอนนั้นอะอึบไว้ก่อนยังไม่ผลีผามเสียเงินค่ะคือหลังจากนั้นไม่กี่วันนุชก็ได้ตัวละครนั้นมาตามปกติแล้วค่ะเวลาที่เราอยากได้อะไรเมื่อเราได้มาแล้วมันก็ต้องดีใจใช่ปะแต่นุชรู้สึกเฉยๆอะไอ้ที่ทุกคนเห็นเราโพสต์อวดอะ คุณพ่อบ้านตื่นเต้นค่ะบอกให้โพสต์จะบอกว่าไม่เสียเงินเลยก็ไม่ใช่นะคะนุชก็มีเสียเงินไปบ้างค่ะในส่วนของพวก subscribe รายเดือนซีซั่นอะไรแบบนี้เพื่อ optimize reward ของเกมแค่นั้นเลยทั้งหมดที่พูดเนี้ยมันคือความคิดเห็นส่วนตัวมาจาก personality ของนุชเองนะคะไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขาจะคิดเหมือนนุชนะนุชมองว่านุชเป็นส่วนน้อยด้วยซ้ำสำหรับนุชอะเกมกาชามันเป็นเหมือนภาระอะเป็นอะไรที่เราต้องเข้ามาเล่นทุกวันทุกวันทุกวันส่วนมากพวกเกม single player นุชจะเล่นไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะก็คือเล่นจนจบคอนเทนต์จบเนื้อเรื่องพอเลิกพวกระบบซีซั่นก็จะประมาณซีซั่นละสามเดือนสี่เดือนอ่ะก็ว่ากันไปคือเราก็เล่นไม่เกินเดือนแล้วเราก็หยุดอีกสัก สามสี่ เดือนเราก็กลับมาเล่นใหม่คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าเกมแบบทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อมาทำภารกิจเดิมๆเดิมๆเดิมๆถึงเพื่อนๆนะคะที่รอให้นุชเล่นเกมกาชาก็ลองเปิดใจเล่นดูแล้วนะคะมันไม่เหมาะกับ personality นะคะไม่เหมาะกับสไตล์การเล่นเกมของนุชจริงๆสำหรับเพื่อนๆที่มีเกมหมาที่รักอยากจะแนะนำคิดว่ามันเหมาะกับสไตล์การเล่นเกมของนุชนะคะก็ ลองคอมเมนต์ป้ายยากันมาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ